6 สัญญาณเสียที่ iPhone แบตเสื่อมจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างทุกคนดูคลิปจบเข้าใจมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBank ครับผมนะครับวันนี้นะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกครับผมนะครับ iPhone แบตเสื่อมนะผมจะเกิดอะไรบ้าง แล้วดูยังไงว่าแบตเสื่อมนะผมจริงๆแล้วนะ iPhone เนี่ยมันดูง่ายๆมากๆครับผมนะเพราะว่ามีซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว ว่านะสุขภาพแบตของเรากี่เปอร์เซ็นต์นะผมแต่ว่ามีอีกหลายครั้งครับผมนะที่เปอร์เซ็นต์นะหรือสุขภาพแบตเนี่ยยังไม่ต่ำและแบตก็เสื่อมนะเพราะฉะนั้นทุกคนน่ะดูอาการนะ6อย่างเนี้ยทุกคนจะรู้ทันทีว่าเอ้ยเครื่องเราแบตเสื่อมแล้ว นะแล้วอีกปัญหาหนึ่งหรือว่าคำถามหนึ่งที่ใครหลายคนนะผมชอบถามมากๆเลยนะว่า iPhone สุขภาพแบตนะครับผมกี่เปอร์เซ็นต์ควรที่จะเปลี่ยนนะผมบอกเลยนะผมว่าจริงๆแล้วนะ iPhone เนี่ยที่ต่ำกว่า 80% เนี่ยหรือที่นะผมสุขภาพแบตในตัวซอฟต์แวร์ของ iPhone เนี่ยแจ้งเลยว่านะผม service ก็คือควรเปลี่ยนเมื่อนั้นนะผมนะแต่ว่านะใครหลายคนก็ยังทนใช้เพราะว่านะผมเปลี่ยนแบตทีนึงก็หลักพันนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะผมแต่ว่าถ้าเปลี่ยนได้จะยิ่งดีมากๆ เพราะว่าเราจะใช้ iPhone ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับผมนะอย่างแรกเลย นะ iPhone นะแบตเสื่อมแล้วนะแบตบวมนั่นเองครับอันนี้คือแบบ basic มากๆนะจะพูดจาก level basic เลยเพราะว่าแบตบวมเนี่ยมันทำร้าย iPhone ได้หลายส่วนมากนะผมพอแบตเตอรี่บวมปุ๊บเนี่ยมันก็จะดันนะหน้าจอ เพราะว่าด้านหลังของนะการบวมของแบตเตอรี่มันจะเจอ อะไรครับฝาหลังนั่นเองครับไม่ทำร้ายข้างหลังแต่ว่าทำร้ายด้านหน้าเพราะอะไรเพราะว่าตูดน็อตเนี่ยนะผมมันโดนยึดนะสองตัว แต่ว่าขอบจอเนี่ยมันก็โดนยึดจากขอบ body นั่นเองครับทำให้อะไรครับทำให้จอเสียนะผมเป็นที่มาของจอเสียแบบง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็น MacBook นะแบตบวม trackpad แตกนะผมiPad แบตบวมจอแตกนะผมหรือ iPhone แบตบวมจอก็เสียนะผมนะแต่ว่าก่อนที่นะแบตจะบวมสัญญาณมันคืออะไรครับ สัญญาณมันคือนะการชาร์จนั่นเองครับผมนะใช้ปกติเราใช้ได้ 1 วันเต็มๆเลยตอนซื้อมาใหม่ๆบางทีเฮ้ย ถึงตอน4 ทุ่มเพิ่งชาร์จเองนะผมแต่ว่านะตอนแบตเสื่อมปุ๊บเราใช้ไป1 ทุ่มหมดแล้วค่อยๆล่นเวลาลงมานะผมนะครับเหลือ6 โมงหมดแล้วบางทีนะผมบ่าย 2หมดแล้วนั่นคือเรารู้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปเช็คสุขภาพแบตเลยนั่นคือต้องเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ไม่ได้ไม่ถึงวันนั่นเองครับผมอ่ะ ต่อมาก็คือนะครับเครื่องร้อนง่ายนั่นเองครับผมนะเครื่องร้อนง่ายของการเสื่อมแบตเตอรี่ทำไมล่ะเพราะว่านะครับผมเครื่องเนี่ยได้กระแสในการชาร์จเนี่ยไปเลี้ยงนะ CPU ไม่เพียงพอนะผมความร้อนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายส่วนเลยหนึ่งก็คือการชาร์จเข้าเนี่ย กระแสชาร์จเนี่ยเข้าไหลเร็วมากๆครับแล้วก็ออกเร็วมากๆครับผมนะการชาร์จไหลเข้าเร็วก็คือความร้อนมาแน่นอนครับผมนะแล้วก็ออกเร็วความร้อนก็มาแน่นอนนะผมรวมถึงนะ พอเราจ่าย CPU ไม่พอเนี่ยเครื่องก็จะช้านะเครื่องช้าเวลาเล่นๆปุ๊บกระตุกกระตุกเหมือนตอนแบตจะหมดอันนั้นคือนะสัญญาณเตือนแน่นอนเลยครับผมว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แน่นอนก็คือเวลาชาร์จปกติแล้วเราชาร์จชั่วโมงกว่ากว่าจะเต็มใช่ไหมแต่ตอนนี้เราชาร์จนะ40-50 นาทีเต็มแล้วนะดึงออกใช้งานแป๊บเดียวหมดแล้วนะผมนะนั่นคือแบตเตอรี่เสื่อมแบบจัดๆเลยนะผมนะ ต่อมาก็คืออะไรครับต่อมาคือปกติแล้วเนี่ยเวลาชาร์จเต็มปุ๊บขึ้น 100% ถูกต้องไหมครับเราใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง 0% นั่นคือ แบตเตอรี่หมดแต่ว่าพอแบตเสื่อมปุ๊บเป็นไงครับเราชาร์จปุ๊บขึ้น 100% เราใช้ไปบางทีนะครับผมเสื่อมน้อยหน่อย 20% อยู่ดีมามองทีอ้าว แบตเตอรี่หมดแล้วนึกว่าเครื่องเสีย ตกใจมาเสียบชาร์จปุ๊บ ชาร์จปุ๊บเป็นไงครับ ขึ้นไปที่ 20 เหมือนเดิมนะแล้วก็ขึ้นไป 21 22 23 จนถึง 100 นะผมก็คืออะไรครับก็คือแบตเตอรี่ไม่ถึง 0% แล้วตัดดับเองนั่นคือนะครับเป็นสัญญาณเตือนแรกนะผมที่แบตเตอรี่เสื่อมมากแล้วแต่พอยังทนใช้อยู่เรื่อยๆบางที 40% ตัดดับเองบางทีถึงขนาด 60% ตัดดับเองอันนี้คือแบตเตอรี่เสื่อมมากๆแล้วอันนี้ก็คือต้องควรเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะสรุป 6 ข้อให้ฟังนะผมใครหลายคนดูถึงตรงนี้นะแล้วก็งงว่า6พูดไปแล้วเหรอ6ข้อจริงๆผมพูดไปหมดแล้วแต่ว่าจะแยกนะหัวข้อให้ฟังว่านะมีข้ออะไรบ้างหนึ่งก็คือนะผมนะเครื่องร้อนง่ายเองครับผมร้อนง่ายกว่าปกตินะผมทั้งที่ใช้ปกติอยู่ในอาคารไม่ได้อยู่กลางแดดด้วยทำไมเครื่องถึงร้อนง่ายเพราะว่านะผมแบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับทุกคนไปดูที่สุขภาพแบตได้เลยนะผมนะจะเห็นทันทีว่าสุขภาพแบตเนี่ยของเราต่ำกว่า 80 แล้วแล้วเครื่องมันก็จะร้อนง่ายเมื่อกี้จะอธิบายไปแล้วนะผมข้อ 2 ก็คือนะผมเครื่องดับก่อนที่จะ 0% มันจะเป็นจริงๆครับผมว่านะแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนเกจรถเลยครับผมนะหรือว่าเกจน้ำมันรถเนี่ยเวลาเราเติมเต็มถังเนี่ยมันต้องนะผมตกนะผมจนกระพริบรถถึงดับนะผมวิ่งต่อไม่ได้เหมือนกันครับแบตเตอรี่เนี่ยนะจาก 100% เนี่ยต้องไล่ลงมาเลยครับผมจนถึง 9 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วก็ 0 มันถึงจะดับไม่งั้นมันจะมีนะผมเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไปทำไมแต่ว่าถ้าแบตเสื่อมเนี่ยนะผมกระแสข้างในเนี่ยนะ 20% มันก็จะตัดดับเพราะว่ามันไม่แน่นอนแล้วนะผม 30% มันก็ตัดดับอันนี้คือเสื่อมมากๆแล้วนะผมรวมถึงอะไรครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่จากร้านด้วยนะผมเช็คได้ว่าแบตเตอรี่ดีไม่ดีก็คืออะไรครับต้องขึ้นถึง 100% 91 92 จนถึง 99 100 มันควรจะเต็ม100นะผมถ้าไม่เต็ม100เราก็ reset all setting สักทีหนึ่งหรือล้างเครื่องสักทีหนึ่งยังไงก็ต้องเต็ม100นี่คือแบตเตอรี่ปกตินั่นเองครับผมข้อ3นะผมเครื่องช้าลงเพราะอะไรครับเพราะแบตเสื่อมนะผมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะผมเพราะว่าพลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยไม่สามารถไปเลี้ยงนะผมทุกส่วนของนะตัวเครื่องได้หรือว่าไปเลี้ยง CPU ได้ไม่เพียงพอผมนั่นคือเครื่องจะช้าลงเป็นเรื่องปกติสังเกตง่ายๆครับเวลาเครื่องเราแบตจะหมดอย่างเช่นเหลือ 5% สังเกตเลยว่าเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ต 5G นะผมหรือว่าเราเล่นเกมมันจะ lag แล้ว นะผม frame rate ตกครับผมพวกนี้เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ทั้งสิ้นนะผมนะข้อ4นะผมนะแบตเตอรี่ไม่คงที่ก็คือเมื่อกี้เลยครับผมที่เวลาเราชาร์จนะผมเครื่องครับมันก็จะขึ้นผิดปกติหรือลงผิดปกติบางทีเราชาร์จปุ๊บแบตเตอรี่เด้งไปเด้งมาแล้วนะผม50อยู่ดีไป60เฉย60ดึงออกปุ๊บอยู่ที่47เฉยแบบเด้งไปเด้งมาไม่เรียงตามนะผม cycle ที่ควรจะเป็นอย่างเช่นนะ50 51ถึง60แล้วก็จะลดจาก60ลงมาถึง50โดยที่เรียงปกติอันนี้คือเราสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ของเราไม่ดีแน่นอนนะผมนะอ่ะต่อไปก็คือนี่เลยครับนะข้อ 5 แบตเตอรี่บวมนะผมอันนี้คือ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่านะผมใครหลายคนนะเกือบจะ 99% รู้อยู่แล้วแหละว่าแบตเตอรี่บวมแต่ว่าหลายครั้งไปครับผมนะที่เราไม่รู้ตัวจนจอเราเสียเพราะอะไรครับเพราะว่าเราใส่เคสนั่นเองครับ iPhone เนี่ยครับเวลาเราใส่เคสปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะผมว่าแบตเตอรี่มันจะบวมให้เราสังเกตง่ายๆคือให้เรากดตรงกลางจอ นะกดตรงกลางจอมันจะเป็นคล้ายๆกับลายน้ำขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีนะผมตัวแบตเตอรี่เนี่ยดันอยู่หลังจอนั่นเองครับเวลาเรากดกลางจอเราจะรู้ทันทีแต่ว่านะให้เราสังเกตบ่อยครั้งคือให้เราถอดเคส มองเลยครับว่าเฮ้ย เครื่องมันบวมๆเป่งๆหรือเปล่าหรือว่าเราวางอยู่บนโต๊ะเรียบๆแล้วเราหมุนมันจะหมุนได้เลยครับถ้าแบตบวมอ่ะนะครับสุดท้ายก็คือนะผมชาร์จเต็มเร็วผิดปกตินะผมอ่ะเวลาเราเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ยอยู่ดีขึ้น100เลยนะบางทีเครื่องแบตหมดนะเราชาร์จปุ๊บขึ้นมา40เลยอันนี้คือ 100% ครับแบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนอ่ะ มีส่วนเสริมนะพิเศษให้ครับผมสำหรับข้อที่ 7 ก็คืออะไรครับก็คือนะแบตเตอรี่นะผมโชว์สุขภาพนั่นเองครับใครหลายคนเดี๋ยวนี้นะผมมาเปลี่ยนแบตก็ต้องการให้นะเครื่องข้างในเนี่ยโชว์สุขภาพนะให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้สุขภาพแบตเท่าไหร่นะผมหลังจากที่ตอนแรกมันขึ้น service ใช่ไหมเนี่ยขึ้น service เดี๋ยว insert ให้ดูนะแล้วเขากดข้างในปุ๊บมันจะขึ้น 63% เวลาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอะไรครับนะผมชิ้นส่วนที่ไม่รู้จักนะผม มันจะขึ้นแบบว่าเป็นขีดขีดไม่ให้เรากดให้เราเห็นตรงเนี้ยแล้วเราก็ต้องไปต่อเข้าสายยูทูดูเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆผมได้ทำคลิปตัวนี้ไปแล้วนะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยแล้วให้โชว์เหมือนเดิมเนี่ยต้องทำยังไงก็คือต้องย้ายขั้วเก่าเพราะว่ามันมีเม็ด EPROM ครับผมนะครับที่จดจำค่าเนี่ยผูกกับตัวเครื่องมาก็คือผูกกับ CPU มาเพื่อให้เขารู้จักกันเวลาเราเปลี่ยนไปเป็นที่ศูนย์นะมันก็เหมือนกันเลยแต่ว่าขึ้นว่าเปลี่ยนโดย Apple นะผมแต่ขึ้นสุขภาพแบตปกตินะแต่พอเปลี่ยนข้างนอกปุ๊บไม่ขึ้นสุขภาพแบตหลายคนก็นะผมไม่สบายใจว่า มันผิดปกติหรือเปล่าเขาก็เลยมีการทำนะย้ายขั้วนะผมเพื่อให้โชว์เหมือนเดิมก็คือย้ายขั้วแบตเก่ามาใส่แบตใหม่นั่นเองครับผมแต่ว่าในส่วนนี้ทั้งสองส่วนนะผมนะทำได้ทั้งคู่ก็คือเปลี่ยนแล้วขึ้นชิ้นส่วนไม่รู้จักก็สามารถใช้งานได้แล้วก็เปลี่ยนปุ๊บขึ้นชิ้นส่วนนะผมปกติเนี่ยก็คือเจอสุขภาพแบตปกติเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แต่ครับผมนะการ modify ขั้วแบตเนี่ยมันก็มีนะผมหลายครั้งไปครับที่ใช้งานแล้วมันไม่ปกติเพราะฉะนั้น เอาที่ทุกคนสบายใจว่านะแบบไหนดีแต่ว่าหัวบอกว่าใช้ได้ทั้งสองแบบถ้าคนที่เปลี่ยนนะครับมีนะผมประสิทธิภาพในการเปลี่ยนหรือว่ามีข้อมูลที่ถูกต้องในการทำนะแต่ว่าถ้าแบบเปลี่ยนแบบเดิมๆมันก็จะดีกว่านะผมอ่ะก็ทั้งหมด7ข้อที่ผมให้ความรู้ไปนะผมถ้าเป็นประโยชน์ทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG แล้วใครมีคำถามอันไหนสงสัยเพิ่มเติมพิมพ์ข้างล่างให้เลยครับเดี๋ยวจะบอกนะผมนะให้เนกกับยีนมาตอบให้วันนี้หัวแบงค์ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ